สวัสดีครับเพื่อนๆทุกท่านนะครับ วันนี้อยู่กับผมอัด Aladdin นะครับ วันนี้เรามารีวิวตะเกียงวินเทจนะครับ Coleman สองสองแปด B นะครับ ปีตองหนึ่งนะฮะหนึ่งหนึ่งหนึ่งนะครับ ใต้ถังนะครับ เอ่อตัวนี้เป็นรุ่นที่หายากสุดๆเลยนะครับ ยากมากๆนะฮะ ในไทยยังไม่เห็นคนเอามาโชว์เลยนะครับ คือหายากมากนะฮะสำหรับดวงนี้นะครับ เป็นปีตัวเปลี่ยนผ่านระหว่างตัว สองสองแปด บี นะครับ ที่เป็นถังโครเมียมนะครับ แล้วก็ตัว สองสองแปด ซี นะฮะที่เป็นถังเขียวนะครับ ตัวนี้เป็นตัว สองสองแปด บี ถังเขียวนะครับ ตัวถังเนี่ยเป็นโครเมียมนะครับ เคลือบเขียวนะฮะใต้ถังเนี่ย ก็จะเป็นโครเมียม แล้วก็เห็นตีตา หนึ่งหนึ่งหนึ่ง Coleman พระอาทิตย์เลยนะครับ ใต้ถังนะฮะ ซึ่ง หนึ่งหนึ่งหนึ่ง ในที่นี้นะครับ จะเป็นเดือน สิบเอ็ด นะครับ แล้วก็ปีเนี่ยตีปีหนึ่งอันเดียว หมายความว่าปี หนึ่งเก้าสี่หนึ่ง นะครับ ก็คือเดือน November ของปี หนึ่งเก้าสี่หนึ่ง นะครับ ปีลึกมากๆ และหายากมากๆนะครับสำหรับดวงนี้นะครับ ก็คือตัวนี้นะครับ คนที่สะสม สองสองแปด นะฮะ จะจะหาไม่ครบก็คือเจ้าดวงนี้แหละฮะ <laughs> นะครับ ดวงนี้หายากมากนะในตระกูล สองสองแปด นะครับ เดี๋ยวผมให้ดูนะครับ ตัวถังเป็นถังเขียวนะครับ ชุดสูบเนี่ย จะเป็นชุดสูบสมัยก่อนนะครับ ให้ดูนะฮะ คอจะคล้ายๆพวก พวก สองสองแปด อี นะครับ แล้วก็ โป๊ะเนี่ยเป็น โป๊ะ สองสองแปด แท้นะฮะไพเล็กโค้งนะครับ ในฐานเนี่ยก็มีสนิมตามกาลเวลานะครับ เพราะว่ามันปีลึกมาก ไฟสว่างสวยเลยนะครับ หมวกรังผึ้งรูน็อตนะครับ หมวกนี้จัดว่าสวยเลยนะฮะสำหรับดวงนี้นะฮะ ฝาถังรุ่นเก่านะครับ ตัวถังนี้ก็จัดว่าสวยเลยนะครับ สีเดิมๆนะฮะมาจาก ยู เอส เอ แบบนี้เลยนะครับ โอเคครับ สวัสดีครับ